แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว EU AU นะครับ สกุลเงิน AU นะครับ เราจะเห็นตลาดนั้นค่อนข้างที่จะทำแนวโน้มของเทรนขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจึงจะมาให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low นะครับ โซนแนวรับที่เราให้ความสำคัญเนี่ยนะครับ จะเป็นโซนแนวรับที่ฟิโบนัชชี50ถึง61.8% ส่วนโซนแนวรับที่2เนี่ยเราจะให้ความสำคัญอยู่ที่โซน 78.6 ถึง 88.4% ดังนั้นเทคนิคการเทรดก็คือเราจะรอให้สัญญาณเนี่ยมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 นะครับ หรือว่า ตลาดลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 เราจะหาสัญญาณจังหวะ buy กลับขึ้นไป เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 0.65511 การวาง stop loss นั้นเราจะวางอยู่ที่ราคา 0.64771 นี่เป็นแผนเทรดในฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว AU AUD นะครับ AUD USD หรือว่า AU